สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสัปดาห์นี้ผมก็กลับต่างจังหวัดอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ได้แวะที่ตลาดดอนเจดีย์พบว่าแม่ค้านำปลาตะเพียนมาขายนะครับ กิโลละหกสิบบาท ผมซื้อมาสามกิโลครับ ถือว่าถูกมากนะครับ เมื่อเทียบกับราคาหมูปัจจุบันนี้ ก็จะนำมาทอดนะครับ นี่มีไข่ด้วย ไข่ก็จะต้มยำครับ จะบั้งก้างก่อนนะครับ เพื่อที่จะสะดวกต่อการรับประทานนะครับ ทอดแล้วครับ ก่อนทอดผมจะใส่เกลือลงไปน้ำมันด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ปลาไม่ติดกระทะ แล้วก็จะมีรสเค็มด้วยครับ นี่ครับ ทอดเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ น่ารับประทานมากเลยครับ ในวันอาทิตย์นี้ผมก็ได้มีโอกาสไปทำบุญด้วยนะครับ ที่วัด เนื่องจากว่าตรงกับวันพระพอดีนะครับ ปีนี้ก็มีพระมาบวชอยู่หลายรูปด้วยกันนะครับ ที่วัดนี้ปกติแล้วจะมีพระน้อย แต่ว่าปีนี้ก็มีพระมาบวชอยู่หลายรูปเลยทีเดียวนะครับ นี่คือหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางกลับครับ ก็จะเจอพวกสัตว์ป่านกยูงนะครับ แล้วก็จะมีพวกไก่สวยงามครับ ภายในวัดก็ค่อนข้างจะร่มรื่นมากเลยนะครับ เพราะว่ามีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้ ทำให้ต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับ แต่ว่าอากาศก็ร้อนมากเหมือนกัน เสร็จแล้วก็มาในสวนนะครับ สัปดาห์นี้โชคดีครับ ก็คือฝรั่งที่ปลูกไว้นะครับ ก็ติดลูกแล้วก็ผมห่อไว้นะครับ แต่ว่าต้องมาแย่งกับเจ้าถิ่นก็คือมดแดงนะครับ มดแดงได้เข้ามากินฝรั่งที่ผมห่อไว้ในถุงนะครับ นี่ต้องแย่งกันหน่อย เป็นลูกแรกของรุ่นนี้เลยครับ รสชาติดีมากเลยครับ นี่มดกินไปขนาดนี้เลยแสดงว่ารสชาติดีครับ ส่วนนี้เป็นกระท้อนก็ไม่ทันมดครับ ต้นเล็กแบบนี้แต่ว่ามีลูกแล้วนะครับ ผมทดลองเอาลูกไว้แต่ว่ามดก็กินไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ถ้ามองไปในสวนก็ค่อนข้างจะโล่งแล้วก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ เพราะว่าญาติกันได้มาตัดหญ้าให้นะครับ ก็ทำให้ดูสะอาดสวยงามนะครับ อันนี้เป็นต้นเงาะนะครับ นี่ก็เป็นฝรั่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีส้มโอ พอตัดหญ้าเสร็จใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกนกเอี้ยงลงมาหาแมลงกินนะครับ บินกันเป็นฝูงเลย นี่ครับสวนก็จะสวยงามแล้วครับ
อันนี้สวนข้าว
ส่วนจ็อบที่ค้างอยู่นะครับของ
เดินมาที่
อาสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือการต่อไฟมาที่ บริเวณสระน้ำใหม่ ผมต่อเรียบร้อยนะครับ
ก็ต่อไป
แต่ว่า รถแมคโครที่นัดไว้ก็ไม่ได้เข้ามาตามที่นัดนะครับ เพราะว่าเขาติดปัญหาเรื่องของ
แมคโครว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาให้
อ่า เจ็ดวันอันตรายห้ามรถบรรทุกวิ่งครับ บ่ายๆวันนี้ก็เลยทำน้ำแตงโมปั่นรับประทานนะครับ ก็จะใส่เงาะกระป๋องลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหวาน สัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ